นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องพ่อหม้ายเถื่อนทวงสวาทตอนที่สิบหก เรื่องที่ยุ้ยเล่าให้อินทิราฟัง มันทำให้เธอไม่ค่อยเข้าใจ ท่าทางของคนเล่าก็ดูจะไม่ค่อยพอใจทิพย์อาภาพอสมควร คุณทิพย์น่ะเขาเป็นสาวสังคมค่ะ ไม่ใช่ชอบ ไม่ค่อยชอบมาคลุกอยู่กับธรรมชาติหรอกค่ะ คุณเขาน่ะเป็นไฮโซ แม้แต่ลูกชายก็ยังมาปล่อยทิ้งๆขว้างๆ น่าสงสารคุณอ้นนะคะ คุณอ้น ลูกชายของคุณอิฐน่ะหรอ อินทิรา คาดเดาค่ะ หล่อเหมือนพ่อไม่มีผิด คราวนี้คนเล่ายิ้มออก ก่อนจะทำหน้าเศร้า น่าสงสารคุณอ้นนะคะ ที่มีแม่แบบคุณทิพย์ ตั้งแต่คุณอ้นเกิดมาก็ทิ้งคุณอ้นไว้กับแม่บ้าน คุณอิฐก็เอาแต่ทำงานไม่ค่อยว่าง ก็อย่างที่คุณเห็นนั่นแหละค่ะ แต่แทนที่คนเป็นแม่จะคอยมาดูแลลูก กลับเอาแต่ออกสังคม แล้วคุณอิฐเขาไม่ว่าอะไรหรอ หนูก็ไม่รู้เรื่องของเขาหรอกค่ะ หนูเล่าต่อมาจากพวกลุงลุงป้าป้าอีกที เพราะที่บ้านใหญ่เขาก็มีคนดูแลอีกทีค่ะ คนเล่าถอนหายใจ พวกเขาเล่ากันว่าจริงๆแล้วคุณอิฐอยากจะเลิก แต่ว่าคุณทิพย์เกิดท้องขึ้นมาซะก่อน อ้าว แสดงว่าคุณอิฐมีลูกสองคนเหรอจ๊ะ เปล่าค่ะ คุณทิพย์เขาเสียตอนท้องลูกของลูกคนที่สอง พอได้ยินดังนั้น คนฟังก็เลยตกใจหนักกว่าเดิม โอ๊ย น่าสงสารที่สุด อินทิรายกมือทาบอกด้วยความอาทร น่าสงสารอะไรกันล่ะคะ คุณอิฐแทบไม่เคยได้เจอกับคุณทิพย์เลยตั้งหลายเดือน ตอนที่คุณทิพย์ไปประสบอุบัติเหตุน่ะ เพิ่งท้องอ่อนๆได้แค่สองเดือนเท่านั้น คราวนี้คนฟังถึงกับอ้าปากค้าง พูดอะไรไม่ออก จนต้องถามออกมาราวกับเสียงกระซิบ นี่จะบอกว่าคุณทิพย์มีชู้งั้นหรอ คนเล่าถึงกับถอนหายใจก่อนจะสะดุ้งเฮือก เพราะมีเสียงรถเข้ามาจอด ยุ้ยรีบชะโงกมองเห็นรถคันโตของอิทธิพล จึงหน้าซีด คุณอิฐมาแล้วค่ะ หนูคงพูดมากไป หนูขอตัวก่อนนะคะ แล้วยุ้ยก็รีบออกไปรับหน้าเจ้านายหนุ่ม ทิ้งความกังขา ข้อสงสัยไว้ให้กับอินทิราหลายข้อ เธอเห็นเขากำลังเดินมาทางเธอ จึงรีบหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านแก้เก้อ กระทั่งเขาเดินมาใกล้แล้วยิ้มขำขัน หัวใจของเขารู้สึกแช่มชื่นที่ได้เห็นหน้าเธอ ต่างจากเธอที่เพิ่งรู้ชีวิตส่วนตัวของเขาที่เขาไม่เคยเล่าให้เธอฟังมาก่อน เหมือนเขาจะยืนมองเธออยู่สักครู่ จนเธอรู้สึกแปลกๆ จึงเงยหน้ามองเขา เห็นคนหน้าคมยืนยิ้มให้เธอ นึกว่าจะออกไปรับกันเพราะคิดถึงซะอีก พอฟังคำพูดที่น่าหมั่นไส้ของเขา อินทิราจึงทำหน้างองำทันที ไม่มีเวลาคิดถึงคุณหรอก เธอบอกแล้วเชิดหน้าอย่างถือดี เขาจึงขยับเข้ามา หยิบหนังสือที่เธอถืออยู่ อ๋อ ใช่สินะ นี่คุณคงไม่มีเวลาจริงๆด้วย เพราะมัวแต่อ่านหนังสือไม่ออก เพราะมันกลับหัว หญิงสาวถึงกับตกใจ เพราะมันกลับหัวอยู่จริงๆนั่นแหละ ส่วนเขาก็หัวเราะอย่างพออกพอใจ เธอจึงลุกหนีเขาเสียดื้อๆ เพราะอายจนแทบจะแทรกแผ่นดินหนี เพราะถูกเขาจับได้ เดี๋ยวสิ เขาจับข้อมือของเธอไว้ก่อนที่เธอจะหนีเขาไปได้ ออกแรงดึงแค่นิดเดียว ร่างบอบบางก็เซถลาเข้าปะทะหาอกกำยำ แก้มนวลถูกหอมดังฟอด แทนคำบอกเล่าว่าเขายังคงคิดถึงเธอ ได้กลิ่นหอมๆที่คุ้นเคยกับอะไรๆที่เขาทำ มันก็ทำให้อินทิราอดใจอ่อนไม่ได้ ใช่ เธอไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่าเธอเองก็คิดถึงเขา เขาหายหน้าไปหลายๆวัน มันก็คิดถึง พอเขากอด เขาหอมก็อดใจอ่อนไม่ได้ อิทธิพลเชยคางเธอขึ้นมาสบตากับเขาอีกครั้ง เขาดวงตาของเขาสื่อความหมาย ในสายตาของเขาว่าเขาคิดถึงเธอมากมายเพียงไร ก่อนที่เขาจะค่อยๆบรรจงจุมพิตเธออย่างบางเบา ก่อนจะรุกล้ำมากกว่าเดิม จนเธอรู้สึกได้ว่าเขาช่างปลุกเร้าความต้องการที่เธอมีต่อเขาอย่างช่วยไม่ได้ แม้เขาจะไม่พูดสักคำว่าคิดถึง แต่เธอกลับรู้สึกถึงมัน ผมจะนอนกอดคุณทั้งคืนเลย เขากระซิบที่ริมฝีปากของเธอ สร้างความวาบหวามให้กับคนฟัง มืออุ่นลูบไล้บนแผ่นหลังนวลเนียน ก่อนจะหอมแก้มนั้นอีกครั้ง และจูงมือนิ่มๆนั้นไปที่โต๊ะอาหาร ใช้เวลาพูดคุยกับเธออย่างที่เขาชอบทำ เช่นว่ากิจวัตรประจำวันที่เธอทำ พอเธอไม่ตอบ เขาก็จะเลือก เขาก็จะเลือกถามยุ้ยแทนและแน่นอนว่ายุ้ยไม่เคยโกหกเขา เด็กสาวคุยเก่งเป็นน้ำไหลไฟดับ เติมข้าวอีกทัพพีสิยุ้ย วันนี้แม่ครัวทำอาหารอร่อย เขายิ้มอย่างอารมณ์ดี และส่งสายตามาทางอินทิรา สายตาของเขากรุ้มกริ่มอย่างไม่ปิดบัง กินเยอะๆจะได้มีแรง คำพูดของเขาส่งผลให้แก้มสาวร้อนผะผ่าว ทำไมเธอจะไม่รู้ว่าเขาหมายถึงอะไร ขณะที่ยุ้ยรีบทำหน้าที่ของตนเอง หญิงสาวทำหน้าบู้ใส่เขา ที่เขากล้าพูดเรื่องที่น่าอับอายออกมา ก่อนที่เสียงโทรศัพท์ของเขาจะดังขึ้นซะก่อน อิทธิพลหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อย ก่อนจะถอนหายใจ และรับโทรศัพท์นั้นเหมือนเสียไม่ได้ ว่าไง อยู่ไหนคะ คนแอบฟังหูผึ่ง เพราะห้องค่อนข้างเงียบจึงได้ยินว่ามันเป็นเสียงของผู้หญิงที่โทรมา บ้านพัก เขาตอบเสียงเรียบ เมื่อไหร่คุณจะมา งานยังไม่เสร็จหรอคะ อินทิราก้มหน้างุด เธอก้มหน้าลงตักอาหาร แต่หูยังแอบฟังการสนทนานั้น มีอะไรด่วนหรอน้ำฝน อ๋อ ผู้หญิงคนนั้นชื่อน้ำฝนสินะ หัวใจของเธอรู้สึกแปลกๆ แอบคิดไปว่า หรือผู้หญิงที่ชื่อน้ำฝนนี้จะเป็นใครอีกคนที่เขาซ่อนเอาไว้ คุณอ้นเป็นไข้ค่ะ ว่าไงนะ เสียงของเขาค่อนข้างดัง ทำให้อินทิราต้องเงยหน้ามองเขา คุณอ้นร้องหาคุณตลอดเวลา คุณน่าจะกลับมาคืนนี้นะคะ เพราะคุณอ้นไม่ยอมให้ใครแตะต้องตัว ไม่ยอมกินยาด้วย ฝนก็ได้แต่เช็ดตัวให้เท่านั้น จบคำนั้นเขาก็ถอนหายใจอย่างหนักอก แย่จริง ตาอ้นนี่โตแล้วยังทำเป็นเด็กๆไปได้ ถึงคนเป็นพ่อจะบ่น แต่สีหน้าของเขาก็ยังเป็นห่วงเป็นใยลูกชายพอสมควร จะให้ฝนบอกคุณอ้นว่ายังไงคะ เขาฟังแล้วลุกขึ้นจากที่นั่ง หลังจากนั้นเธอก็ไม่ได้ยินอะไรอีก กระทั่งไม่กี่นาทีต่อมา เขาก็กลับมานั่งที่โต๊ะตามเดิม และเริ่มกินอาหารต่อไป เธอรวบช้อนนั่งมองเขาอีกครั้ง และตอนนั้นเองที่เขาบอกกับเธอว่า พรุ่งนี้เราจะเดินทางกลับกันแต่เช้า เขาเงยหน้าสบตาเธอ อินทิราขมวดคิ้ว ทำไมฉันต้องกลับไปกับคุณด้วย ฉันอยากไปทำงานของฉันมากกว่า คืนทุกอย่างให้ฉันเถอะค่ะ ฉันจะไม่เอาเรื่องคุณหรอก ขอแค่ให้ฉันไปมีชีวิตของฉันก็พอ เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่พยายามจะเรียบเฉย ทั้งที่ในใจเริ่มรู้สึกว่างโหวงแปลกๆ และเธอก็ได้เห็นสีหน้าที่ดุดัน บึ้งตึงของเขาอีกครั้ง ไม่มีทาง คุณยังชดใช้ให้ผมไม่หมด ผมบอกคุณหรือไงว่าจะปล่อยคุณไปง่ายๆ ไม่มีวัน ยุ้ย พรุ่งนี้ ช่วยคุณอินเก็บของ เราจะออกเดินทางกันเก้าโมงเช้า จบแล้วนะคะ พ่อหม้ายเถื่อนทวงสวาทตอนที่สิบหกเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ ตาขอย้ำคำเดิมเนาะ ว่าตาไม่อ่านนิยายของคนอื่นนะคะ ตาอ่านนิยายของตาเองเนาะ เขียนแล้วก็เอามาอ่านให้ทุกคนฟัง ไม่ได้ทำเป็นลักษณะของหนังสือนะคะ ตาทำเป็นในลักษณะของการเล่าเนาะ เพราะฉะนั้นโปรดเข้าใจตาด้วยนะคะ เนาะ อย่าลืมชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ